สวัสดีค่ะ รหัสประจำตัว เอ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ชื่อ นางสาวรัตนพร ทาโพนงาม นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชธานี จะมาทำการสาธิตวิดีโอการตรวจร่างกาย เพื่อให้นักศึกษาสามารถตรวจร่างกายได้ถูกต้องตามระบบ การตรวจร่างกายจะเริ่มตรวจตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า การตรวจร่างกายทั่วไปหรือ General Appearance นะคะ หญิงไทยวัยอายุ สิบเก้า ปี หน้าตาสมวัย รูปร่างสมส่วน สามารถพูดรู้เรื่อง เดินไม่เซ การวัดสัญญาณชีพจะเริ่มวัดที่อุณหภูมิ ชีพจรและอัตราการหายใจ ชีพจร แปดสิบ ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจ สิบแปด ครั้งต่อนาที ความดันโลหิต ความดันโลหิต หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ แสดงว่าอยู่ในภาวะปกติ การตรวจผิวหนัง เล็บ ผม และขน ลักษณะของสีผิว ผิวหนังเรียบ เกลี้ยง ไม่หยาบหรือขรุขระ เคลื่อนที่ได้ตามปกติ ความตึงตัว ผิวหนังจะกลับสู่สภาพเดิมโดยทันทีเมื่อมีความตึงตัวที่ผิดปกติ ที่ปกติ ความชุ่มชื่นของผิวหนัง ผิวหนังมีความชุ่มชื่นดี เม็ดผื่นและตุ่ม บริเวณผิวหนังไม่มีเม็ดผื่นตุ่มหรือการบวมใดๆ การตรวจผมและขน การตรวจผมดูจำนวนการกระจายตัวของผม ลักษณะของสีผม สีผมเป็นสีดำ ลักษณะการกระจายตัวของผมสม่ำเสมอ การตรวจเล็บ ใช้เทคนิคการดูและการคลำ โคนเล็บจะนุ่มไม่หย่อน ทำมุม หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เล็บสีชมพู ผิวเรียบ แนบสนิทกับเนื้อเยื่อด้านล่าง การตรวจศีรษะ ศีรษะใช้เทคนิคการดูและการคลำ การดู ดูลักษณะของศีรษะ ศีรษะทั้งสองข้างสมมาตรกัน การคลำ คลำดูว่าบริเวณศีรษะมีก้อนหรือมีการกดเจ็บหรือไม่ การตรวจใบหน้า ใช้การดูและการคลำ การดู ดูลักษณะของใบหน้าทั้งสองซีก มีความสมมาตรกัน การคลำ คลำดูบริเวณใบหน้า มีการกดเจ็บหรือการกดบุ๋มหรือไม่ การตรวจตา ตรวจดูการทำงานของกล้ามเนื้อลูกตา ลูกตาเคลื่อนที่ได้ตามปกติ ผู้ป่วยสามารถกระพริบตาได้ ยี่สิบ ครั้งต่อนาที การตรวจลานสายตา โดยให้ผู้ป่วยมองตามมือผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถมองเห็นการตรวจลานสายตาปกติ การตรวจการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อลูกตาทั้งหกมัด โดยให้ผู้ป่วยมองตามนิ้วมือของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถมองตามนิ้วมือของผู้ตรวจได้ตามกล้ามเนื้อทั้งหกมัดทำงานปกติ ลักษณะตาทั่วไป การกระจายตัวของขน คิ้วสม่ำเสมอ ลูกตาทั้งสองข้างอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม การตรวจดูดูเปลือกตาและลูกตาใช้เทคนิคการดูและการคลำ เปลือกตาและลูกตา ไม่มีตุ่มแดง ไม่มีผื่น เยื่อบุตาสีชมพู ตรวจดูตาโปน โดยให้ผู้ป่วยหันข้าง ผู้ตรวจมองจากด้านข้างเข้ามา ผู้ป่วยไม่มีตาโปน การตรวจกระจกตา โดยให้ลำแสงผ่านกระจกตาทั้งสองข้าง กระจกตาโค้งใสไม่พบวงขาวขุ่นรอบดวงตา การตรวจม่านตา ตรวจดูสีม่านตาทั้งสองข้างเท่ากัน การตรวจรูม่านตา โดยใช้ไฟฉายส่องดูจากหางตาไปหัวตาทั้งสองข้าง รูม่านตาสีดำอยู่ตรงกลางมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองถึงสาม มิลลิเมตร การตรวจหู ดูลักษณะใบหูตั้งอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่ในระดับสายตา ดูภายในช่องเยื่อแก้วหู ภายในช่องเยื่อแก้วหูพบขี้หูเล็กน้อย ช่องแก้วหูไม่บวมหรืออักเสบ การตรวจจมูกและโพรงอากาศ ปีกจมูกและจมูกมีขนาดเหมาะสมเท่ากันไม่หุบมากขณะหายใจ ตรวจโพรงอากาศส่วนฟรอนทัลไซนัส โพรงอากาศส่วนฟรอนทัลไซนัส คลำไม่เจ็บ คลำไม่พบก้อน กดไม่เจ็บ โพรงอากาศส่วนแม็กซิลลารี คลำไม่พบก้อน กดไม่เจ็บ การตรวจปากและช่องปาก ริมฝีปากมีสีชมพู ไม่มีรอยแผล ไม่มีจุดจ้ำเลือด การตรวจภายในช่องปาก ฟันสีขาว ไม่มี ไม่มีฟันผุ เหงือกสีชมพู ไม่มีรอยบวม ลิ้นไก่อยู่ตรงกลาง เพดานไม่บวม การตรวจคอ ตรวจการทำงานของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคโดมาสตอยด์และทราพีเชียส การตรวจการทำงานของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคโดมาสตอยด์โดยให้ผู้ป่วยก้มหน้าลงชิดอก ผู้ป่วยสามารถทำได้ กล้ามเนื้อสเตอร์โนไคโดมาสตอยด์เคลื่อนไหวได้ตามปกติ การตรวจคอและหลอดลม ใช้เทคนิคการคลำ ให้ผู้ป่วยก้มหน้าลงเล็กน้อย หลอดลมอยู่ตรงกลางคอ การตรวจต่อมไทรอยด์ใช้เทคนิคการดูและการคลำ การดูดูบริเวณที่ตั้งของต่อมไทรอยด์มีขนาดเท่ากันทั้งสองข้าง การคลำคลำไม่พบก้อนหรือการกดเจ็บ การตรวจต่อมน้ำเหลือง นิยมตรวจอยู่หกตำแหน่ง หนึ่ง Preauricular สอง Posterior auricular สาม Occipital สี่ Submandibular ห้า Clavicle หก Supraclavicle คลำไม่พบก้อนโตหรือกดเจ็บ การตรวจต่อมน้ำลาย ตรวจดูลักษณะ รูปร่างขนาดการกดเจ็บของต่อมน้ำลาย ไม่พบการกดเจ็บ การตรวจเต้านมและรักแร้ และการตรวจรักแร้ เต้านมแบ่งออกเป็นสี่ส่วน Upper Outer Upper Inner Lower Outer Lower Inner ใช้วิธีการตรวจอยู่สามวิธี Waist โดยการคลำทแยงออก Circle คลำเป็นวงกลมวนเป็นก้นหอย Line คลำสลับกันไปมาขึ้นลง การตรวจต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ ใช้เทคนิคการดูและการคลำ การดูไม่พบก้อนโต การคลำ คลำบริเวณรักแร้ไม่มีการกดเจ็บหรือพบก้อนโต การตรวจทรวงอกและปอด รูปร่างของทรวงอก มีความเท่ากันทั้งสองข้างขณะหายใจ ขนาดของทรวงอก ทรวงอกขนาดเท่ากันทั้งสองข้าง ซี่โครงไม่แคบหรือกว้างจนเกินไป การเคลื่อนไหวของทรวงอก การเคลื่อนไหวของทรวงอกสัมพันธ์กับการหายใจ และเท่ากันทั้งสองข้างสำหรับการหายใจ ในการตรวจวัดสัญญาณชีพ การคลำ คลำดูส่วนต่างๆของทรวงอก การขยายของทรวงอก อยู่ในภาวะปกติและเท่ากันทั้งสองข้าง การคลำ extension ด้านหน้าและ tactile ด้านหน้า โดยให้ผู้ป่วยออกเสียงหรือหายใจออกเข้าลึกๆ การเคลื่อนไหวของทั้งสองข้างเท่ากันและการสั่นสะเทือนทั้งสองข้างเท่ากัน การตรวจ extension ด้านหลังและ tactile ด้านหลัง มีการเคลื่อนไหวเท่ากันทั้งสองข้าง และการสั่นสะเทือนเท่ากันทั้งสองข้าง การฟังเสียงของหัวใจ จะฟังบริเวณยอดปอด เสียงของหัวใจปกติ การตรวจหัวใจ การตรวจหัวใจใช้เทคนิคการดูเคาะคลำฟัง การดู ดูสีผิวทรวงอกเหมือนสีผิวกายไม่มีรอยโรคหรือหลอดเลือดดำโป่งพอง การคลำ คลำบริเวณฐานของหัวใจ คลำไม่พบก้อน หรือกดไม่เจ็บ การฟัง การฟังนิยมฟังอยู่สี่ตำแหน่งบริเวณลิ้นหัวใจ หนึ่ง Aortic vein สอง Pulmonary vein Pulmonic vein สาม Tricuspid vein สี่ Mitral vein การตรวจหลอดเลือด โดยกดบริเวณนิ้วมือของผู้ป่วยทิ้งไว้ สองถึงสาม วินาที ถ้าเลือดกลับคืนสู่อย่างโดยเร็วแสดงว่าหลอดเลือดปกติ การตรวจช่องท้องแบ่งออกเป็นเก้าส่วน หนึ่ง Right Hypochondriac Region สอง Epigastric Region สาม Left Hypochondriac Region สี่ Right Lumbar Region ห้า Umbilical Region หก Left Lumbar Region เจ็ด Right Iliac Region แปด Hypogastric Region เก้า Left Iliac Region การดู ดูว่าช่องท้องสมมาตรกันหรือไม่ขณะหายใจ การฟัง ฟังเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ จะได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ดังกรอกกรอก เหมือนเทน้ำออกจากขวด การเคาะ เคาะบริเวณท้อง จะได้ยินเสียงโป่งหรือเสียงเทมพานีทั่วท้อง การเคาะตับ เคาะได้ยินเสียงทึบตาม Midclavicular line ระหว่างช่องซี่โครงที่หกถึงใต้ชายโครงประมาณหนึ่งนิ้ว การคลำม้าม ม้ามจะอยู่ทางด้านขวา คลำไม่พบก้อน คลำไม่พบม้าม การคลำท้อง ไม่มีการกดเจ็บบริเวณท้อง การคลำตับ คลำไม่พบขอบตับ การคลำม้าม คลำไม่พบขอบม้าม การคลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบ คลำไม่พบต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบหรือก้อนนูนที่ผิดปกติ การตรวจระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูก กำลังของกล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองซีก เท่ากันทั้งสองข้าง โดยไม่มีกล้ามเนื้อแขนขาลีบ ลักษณะของข้อต่อต่างๆ ตรวจดูว่ามีน้ำไหลออกมาจากข้อหรือมีการบวม แขนขาลีบบริเวณข้อหรือไม่ ศีรษะและลำคอ กำลังของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคโดมาสตอยด์ โดยให้ผู้ป่วยหันต้านแรงผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ กำลังของกล้ามเนื้ออยู่ในระดับเกรดห้า กระดูกสันหลังส่วนคอ โดยให้ผู้ป่วยต้านแรงผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ กำลังกล้ามเนื้ออยู่ในระดับเกรดห้า กระดูกสันหลังส่วนอกและเอว โดยให้ผู้ป่วยก้มลงไปแตะที่พื้น ผู้ป่วยสามารถทำได้ กำลังของกล้ามเนื้ออยู่ในระดับเกรดห้า ไหล่และแขน ตรวจกล้ามเนื้อทาพีเชียส โดยให้ผู้ป่วยกางแขนออก แล้วออกแรงต้านกับผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ กำลังกล้ามเนื้ออยู่ในระดับเกรดห้า ข้อมือและนิ้วมือ กำลังของกล้ามเนื้อข้อมือ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ กำลังของกล้ามเนื้อนิ้วมืออยู่ในระดับเกรดห้า กำลังของกล้ามเนื้อนิ้วมือ ผู้ป่วยสามารถออกแรงต้านกับผู้ตรวจได้ กำลังของกล้ามเนื้อนิ้วมืออยู่ในระดับเกรดห้า สะโพกและขาและเท้า โดยให้ผู้ป่วยยกขาต้านแรงกับผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถยกขาต้านแรงกับผู้ตรวจได้ทั้งสองข้าง กำลังของกล้ามเนื้ออยู่ในระดับเกรดห้า กำลังของกล้ามเนื้อสะโพก ขาและเท้า อยู่ในระดับเกรดห้า ระบบประสาท การตรวจระบบประสาทเส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่ง Olfactory Nerve โดยให้ผู้ป่วยหลับตาปิดจมูกข้างหนึ่ง ดมกลิ่นดูว่า
อะไรคะ
เป็นกลิ่นอะไร ผู้ป่วยสามารถบอกได้ เส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่งปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่สอง Optic Nerve โดยให้ผู้ป่วยอ่านหนังสือในระยะ สิบสี่ นิ้ว ถ้าผู้ป่วยสามารถอ่านได้ชัดเจน แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่สอง
อ่าสำหรับผู้ป่วยโรคตับค่ะ
ทำงานได้ปกติ เส้นประสาทคู่ที่สาม Oculomotor Nerve การตรวจการกรอกตาขึ้นด้านบน โดยให้มองตามนิ้วของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ เส้นประสาทคู่ที่สามปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่สี่ Trochlear Nerve ให้ผู้ป่วยกรอกตาลงด้านล่าง ผู้ป่วยสามารถทำได้ เส้นประสาทคู่ที่สี่ปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่ห้า Trigeminal Nerve โดยให้ผู้ป่วยกัดฟัน คลำดูบริเวณ
สอง
ขมับของผู้ป่วย ถ้า
คิดถึงกัน
ถ้าปกติจะมีการเกร็งตัวของขมับทั้งสองข้าง เส้นประสาทคู่ที่หก Abducens Nerve ให้ผู้ป่วยกรอกตาไปด้านข้าง ผู้ป่วยสามารถทำได้ เส้นประสาทคู่ที่หกปกติ ประสาทสมองคู่ที่เจ็ด Facial Nerve ให้ผู้ป่วยหลับตา ยิ้มฟันยักคิ้วปากจูแก้มป่อง ถ้าผู้ป่วยทำได้ แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่แปด Acoustic Nerve การได้ยินและการทรงตัว โดยใช้ส้อมเสียงหรือใช้มือของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถได้ยินแสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่แปดปกติ เส้นประสาทคู่ที่เก้าและคู่ที่สิบ Glossopharyngeal Nerve และ Vagus Nerve โดยให้ผู้ป่วยออกเสียง
อ่า
ผู้ป่วยสามารถออกเสียงพูดได้ชัดเจน เส้นประสาทคู่ที่เก้าและคู่ที่สิบปกติ เส้นประสาทคู่ที่สิบเอ็ด Accessory Nerve โดยให้ผู้ป่วยออกแรงต้านผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่สิบเอ็ดปกติ เส้นประสาทคู่ที่สิบสอง Glossopharyngeal Nerve โดยให้ผู้ป่วยแลบลิ้นออกมาเต็มที่ สังเกตรูปร่างของลิ้น การเอียง การสั่น หรือการเหี่ยวย่น ไม่มีการเหี่ยวย่นของลิ้น แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่สิบสองปกติ Touch Sensation โดยการใช้สำลีสัมผัสบริเวณต้นแขนและต้นขาของผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยสามารถบอกตำแหน่งสัมผัสได้ แสดงว่า Touch Sensation ปกติ Pain sensation โดยใช้ของมีคมทิ่มบริเวณผิวหนังของผู้ป่วย ผู้ป่วยสามารถบอกได้แสดงว่า Pain sensation ปกติ Posture แขน โดยให้ผู้ป่วยยืดแขนออกมาทางด้านหน้า ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที ถ้าแขนผู้ป่วยไม่ตก Posture แขนปกติ Tandem Walking โดยให้ผู้ป่วยเดินต่อเท้า ถ้าผู้ป่วยเดินไม่เซหรือเฉเอียง Tandem Walking ของผู้ป่วยปกติ การตรวจ biceps reflex การตรวจ biceps reflex ของผู้ป่วยมีปฏิกิริยาเร็ว สองบวก การตรวจ triceps reflex ทั้งสองข้าง ของผู้ป่วยมีปฏิกิริยาเร็ว triceps reflex สองบวก Knee reflex การตรวจ knee reflex ทั้งสองข้าง มีปฏิกิริยาเร็ว Knee reflex อยู่ในระดับ สองบวก Plantar reflex โดยกีบเท้าทั้งสองข้างของผู้ป่วย ถ้าผู้ผู้ป่วยมีปฏิกิริยา แสดงว่า Plantar reflex ทั้งสองข้างปกติ Finger to nose to finger โดยให้ผู้ป่วยใช้นิ้วแตะบริเวณจมูกและแตะบริเวณมือของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ Finger to nose finger ปกติ การทำวิดีโอสาธิตการตรวจร่างกาย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ